ถอกลงเลยก็ได้
กำลังคั่วซี้นเฮ็ดเลือดแปลงเป็ดกินมื้อนี้ ผงนัว เลือดไหล ใส่อีกบ่
พอดีละ
ใส่หน่อยหนึ่ง
พอแล้ว เอ้ยใส่อีกก็ได้
อันนั้น
ใส่อีกนะ
หลายได้นี่นะบ่แม่นน้อยนะ
บ่ใส่ก็ได้น้ำ พอแล้ว
มันออก นี่เอา ดอกเหรอวะ
เออ
ทาบี ปิ้งเป็ดทาบีเด้อ
โอ้คักเนาะ ทาหัวทาหัว
นี่ ยิก
ทาตีน ก้นมันมีน้อยปิงแล้ว
เขียวเขียว ตัวนี้แข็งเอ้ยก้อนใหญ่ๆ
มองไม่เลยบ่ไปเบิ่งพุ่นละ
มักถั่วดินเนี่ยซื้อ5,000พอบ่ โอ้เห็นแต่จาน
เอาลาดอันนั้นใส่เอาผักใส่
ดีละ
เขาว่านี่สองเขาว่า
อืม
พอแล้ว หอมป้อม ส่ำนี้พอเนาะบ่ต้องเอาหลาย
อ่า อ่า ใส่ตัวนั้น อย่าใส่หลายเผ็ด
ใส่
พอแล้วพอแล้ว
ใส่หมดนี่แหละเขาให้มาใส่
พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
ข้างนี้บ่มี นี่ก็ยังบ่มี
ນີ້ແຄນລະນີ້. ຄັກບໍ່? ໄດ້ແລ້ວ.
ມ່ວນ.
ຖ່າຍຮູບຊ່ອຍແດ່. ໄດ້ບໍ່? ປິດເລີຍ. ນີ້ແຄນລະນີ້. ຄັກບໍ່? ໄດ້ແລ້ວ.
ມ່ວນ.
ຖ່າຍຮູບຊ່ອຍແດ່. ໄດ້ບໍ່? ປິດເລີຍ.